บ่อน้ำสระน้ำหลังบ้านดีหรือไม่ทางฮวงจุ้ยจะมาบอกเล่าครับวันนี้ฮวงจุ้ยรวยง่ายนะอาจารย์จะมาบอกเล่าครับเรื่องนี้เพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายคน ที่มีบ้านหรือว่าจะไปซื้อบ้าน ส่งคำถามเข้ามาถามนะครับบอกว่าอาจารย์ผมจะทำบ่อน้ำหลังบ้านดีหรือไม่หรือมีสระน้ำมีแม่น้ำอยู่หลังบ้านดีหรือไม่ ต้องบอกแบบนี้ครับ ในทางฮวงจุ้ยบอกว่าหน้าบ้านถ้าเป็นสระน้ำสระน้ำบ่อน้ำถือว่าดี ดีจะร่ำรวยจะทำอะไรแล้วก็คือจะมีกินมีใช้ไม่ขาดสาย เพราะว่าน้ำก่อให้เกิดลมเพื่อนเมื่อน้ำก่อให้เกิดลมลมก็จะเข้ามาทางหน้าบ้าน ก็จะมีแต่ความร่มเย็นแต่ในทางกลับกันถ้าบ่อน้ำสระน้ำแม่น้ำไปอยู่หลังบ้านให้ระวังเรื่องความโศกเศร้า ระวังเรื่องของเด็กเด็กถ้าไปเล่นหลังบ้านเนื่องจากว่าหน้าบ้านเนี่ยมันจะเราจะเปิดเราจะมองเห็น หลังบ้านเราจะมองไม่เห็นเพราะหลังบ้านจะทึบเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการสูญเสีย ทีนี้ จึงจะเตือนท่านผู้ชมครับว่า ระหว่างน้ำอยู่หน้าบ้านกับน้ำอยู่หลังบ้าน ทางฮวงจุ้ยเลยให้น้ำหนักครับว่า ให้น้ำอยู่หน้าบ้านจะดีกว่าอย่าเอาสระน้ำบ่อน้ำไปอยู่ด้านหลังเพราะเวลาเด็กไปเล่น เราจะไม่ค่อยได้สังเกต นะครับนี่คือหลักการง่ายๆจะทำให้เกิดเรื่องเสียใจจะทำให้เกิดเรื่องเศร้าโศกจะทำให้เกิดหนี้สินเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเกิดเหตุกับเด็ก เกิดเหตุเรื่องอันนี้มันจะเกิดเหตุกับเด็ก มันก็จะทำให้เราเนี่ยหมดกำลังใจในการทำมาหากิน แต่ถ้าบ้านเราไม่ได้มีเด็ก นะครับในทางฮวงจุ้ยก็ยังบอกว่า มันก็ไม่ดีเช่นกัน ไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำอยู่ทางหลังบ้านเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะเขาพายเรือมาเทียบแล้วเขาก็ ลักขโมยเราได้แต่ถ้ามาทางหน้าบ้านเราจะเห็น ก็กลับมาเรื่องเดิมคือเรื่องเห็นกับไม่เห็น ทางฮวงจุ้ยก็เลยบอกว่าน้ำอยู่หลังบ้านไม่มั่นคงไม่ดี จึงถ้าจะแก้อาจารย์ หนึ่งก็คือปลูกต้นไม้เป็นแนว สองถ้าบ้านมีเด็กเล็กต้องควบคุมสอนสั่ง ห้ามเด็กไปเล่น โดยที่ไม่มีการไม่มีผู้ใหญ่ แต่ทางอาถรรพ์เขาบอกว่าเวลาวิญญาณหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะล่อลวงเด็ก มันก็จะชักพาหรือบังตาทำให้เด็กเนี่ย ไปเป็นอะไรอยู่หลังบ้านได้ นะเข้าใจนะ ถือว่าไม่ดีไม่แนะนำให้ใครทำครับไม่แนะนำรวมทั้งสระว่ายน้ำด้วยอยู่หน้าบ้านดีที่สุดถ้าอยากรวยอยากเฮงอยากดี หน้าบ้านเท่านั้นสระว่ายน้ำบ่อน้ำแม่น้ำอยู่หน้าบ้านเท่านั้นดีที่สุด สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ